สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อั้มเจอเจนนี่ เจนนี่เจออั้มอธิชาติ หลังเปิดใจเหตุเลิกภรรยา มีเบรกอะไรกันกลางวงสัมภาษณ์ ลั่น เราเบานิดนึงนะ โมเมนต์พี่น้องสนิท หลังอั้มอธิชาติออกมาเล่าสาเหตุ นัดมีเลีย ขอยุติความสัมพันธ์ สามีภรรยา โดยไม่เกี่ยวกับเรื่องมือที่ 3 และไม่เกี่ยวกับเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ นางเอกรุ่นน้องคนสนิทนั้น ล่าสุดในงานรอบตัดสินชิงชนะเลิศของเหล่าวอริเออร์ในรายการ The Special Warrior ณ ชั้น 5 ห้างสรรพสินค้า เอ็มสเฟียร์ เผยโมเมนต์มาสเตอร์ของรายการ ทั้งเจนนี่ อั้มก็ได้ร่วมวงสัมภาษณ์กับสื่อ ตอนหนึ่ง เจนนี่กำลังพูดถึงตัวเองในรายการ แล้วอั้มพูดแทรกขึ้นมา เจนนี่ก็เบรกไม่ให้พูด ทำเอาหนิงปณิตา หนึ่งในมาสเตอร์ ก็บอกว่าให้เกียรติด็อกเตอร์หน่อย ซึ่งดีเจมะตูมก็แซวเจนนี่ว่าเราเบาๆ โดยอั้มก็แซวเจนนี่ด้วยว่าเราเบานิดนึงนะ เจนนี่ก็เอามือไปจะจิ้มปากอั้ม บรรยากาศแกล้งกันไปมา แซวกันไปมา ตามที่ได้เห็นความสนิทสนมของพี่น้องทั้งคู่มาตลอด ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ